เราก็เข้าใจร้านอาหารว่าวัตถุดิบเป็นต้นทุนร้านอาหารดังนั้นเรื่องราคาเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราสามารถขายราคาให้กับร้านอาหารเนี่ยเป็น rate ราคาขายส่ง แพ็คที่ออกจาก freshket ไปมีการตัดแต่ง cut and trim แล้วก็มีการ QC ก่อนที่จะไปส่งถึงมือร้านอาหารอยู่แล้ว ซึ่งก็จะช่วยให้ร้านอาหารเนี่ยลด waste แล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่ม service quality ต่างๆ ให้ร้านอาหารเนี่ยได้อุ่นใจละกัน แล้วก็ไว้ใจในการใช้แพลตฟอร์มของ freshket ได้ค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ SME The Master Talk ค่ะ ดิฉันกฤษณีพัฒน์ประเกษตรินหรือเบลค่ะ
สวัสดีครับผมราฟอรุณศักดิ์เข็มทองครับพี่เบลครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารกันดีกว่านะครับพี่
ค่ะ ค่ะ
เบลว่าคนที่ทำร้านอาหารเนี่ยปัญหาคืออะไรครับ
อืม เท่าที่ทราบนะคะปัญหาของคนทำธุรกิจร้านอาหารนะคะก็คือ1เลยเรื่องของการขาดแคลนแรงงานค่ะและเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนั่นก็คือเรื่องของการจัดหาวัตถุดิบให้ได้ปริมาณที่ต้องการแล้วก็ได้คุณภาพที่ต้องการในแต่ละวันของพวกเขาค่ะ
ใช่ครับพี่เบลโดยเฉพาะเรื่องวัตถุดิบบางครั้งเนี่ยก็เจอวัตถุดิบที่สดบ้างไม่สดบ้างนะครับ
อืม ค่ะงั้นแขกรับเชิญในวันนี้ก็เหมาะกับหัวข้อนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นตัวจริงนะคะ เสียงจริงของ One Stop Service แหล่งรวมวัตถุดิบสำหรับร้านอาหารนั่นก็คือ freshket ค่ะ ซึ่งมีคุณพงษ์ลดาพเนียงเวทหรือคุณเบลเป็น CEO มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเบล
สวัสดีครับคุณเบล
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นค่ะอยากให้คุณเบลนะคะช่วยขยายความหน่อยค่ะว่า freshket เนี่ยให้บริการเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างและเหมาะกับใครบ้างคะ
ค่ะ ก็สั้นๆนะคะ freshket ก็เป็นแหล่งรวบรวมแล้วก็จะส่งวัตถุดิบสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามีสินค้าทั้งของสดของแห้งมากกว่า 10,000 รายการ หรือว่า 22 ประเภทสินค้าเลยค่ะ โดยที่เราสามารถที่จะพัฒนาในส่วนของตัวเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าตัว Food Supply Chain นะคะ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางอะค่ะ
คุณเบลคะหมวดหมู่ของผลิตภัณฑ์ของ freshket ที่ให้บริการลูกค้าค่ะแบ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้แบ่งใหญ่ๆเป็นของสดกับของแห้งนะคะ ของสดก็ผักผลไม้เนื้อสัตว์นะคะ ซีฟู้ดเรามีหมด ของแห้งเนี่ยก็ซอสน้ำตาลน้ำปลานะคะ เราก็มีหมดเหมือนกัน รวมไปถึงพวก processed food นะคะ เต้าหู้เอง ชีสนะคะ ตอนนี้เราเริ่มมีเรื่องของตัว French fries หรือว่าพวก imported meat เราด้วยเหมือนกันที่จะเสิร์ฟร้านอาหาร เรียกได้ว่าเราต้องการที่จะเป็น all in one place นะคะ ก็คือที่เดียวจบค่ะ แล้วก็ freshket จัดการให้
คุณเบลครับวงจรธุรกิจหรือ Business Cycle ของ freshket เนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็ง่ายๆค่ะ ถ้าสมมติว่าปัจจุบันนี้เป็นร้านอาหารแล้วกันนะคะ ก็ร้านอาหารเองเนี่ยสามารถสั่งวัตถุดิบนะคะ กว่า 10,000 ชนิดของเราเนี่ยได้หลากหลายช่องทางนะคะ ทั้ง mobile application นะคะ หรือว่าทางเว็บไซต์ แค่ไม่กี่คลิกนะคะ ไม่เกิน 3 นาทีสามารถสั่งสินค้าได้ทั้งหมดเลย โดยที่ร้านอาหารเนี่ยสามารถสั่งได้นะคะ ก่อนเวลา 3 ทุ่มนะคะ เลือก time slot ในการรับสินค้าได้ในวันรุ่งขึ้นเลยค่ะ ได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็น แล้วก็ที่มากไปกว่านั้นเองเนี่ยเลือก time slot ได้เองทุกชั่วโมงนะคะ แต่ก็เราสามารถเสิร์ฟร้านอาหารที่ปิดเย็นด้วยเปิดตอนเย็นนะคะ แล้วก็ปิดดึกได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือเราปิดรับรอบอีกรอบนึงเนี่ยตอนช่วงตีหนึ่งนะคะ พอสั่งตีหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถรับสินค้าในวันรุ่งขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ก็คือรับได้ตั้งแต่ตอนบ่าย2โมงนะคะ จนถึง4โมงเย็นเลย
เรียกได้ว่าสะดวกครบถ้วนในการให้บริการเลยนะคะ และบริการของ freshket เองอะค่ะครอบคลุมพื้นที่ไหนบ้างคะคุณเบล
ปัจจุบันเนี่ยเราโฟกัสที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเป็นหลักนะคะ เพิ่งมีการเปิดที่ หัวหินกับพัทยาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนเมษายนเริ่มมีการ pilot นะคะ เปิดที่ภูเก็ตแล้วด้วยค่ะ
และในกรณีที่บาง SME เขาอยากจะ customize นะคะ สั่งสมมุติเป็นเนื้อสัตว์ชิ้นส่วนพิเศษแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะจัดหาให้ได้ด้วยไหมคะ
ตอนนี้สามารถทำได้แล้วค่ะ เพราะว่า freshket ก็เพิ่ม node หนึ่งใน supply chain นะคะ เราเรียกว่า processing center ทั้งตัวผักแล้วก็ตัวเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าจะมี customize spec freshket มี processing center เนื้อสัตว์ของเราเอง ที่จะ customize spec ให้กับร้านอาหารได้ด้วยค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความยากง่ายของ spec แล้วก็ volume ที่เกิดขึ้นค่ะ
อืมค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุก detail ของร้านอาหารเลยจริงๆค่ะ
ครับ ใช่ครับคุณเบลครับคุณเบลครับปัจจุบันเนี่ยร้านอาหารมีหลายสเกลนะครับทั้งร้าน stand alone ร้านที่มีสาขา
อืม ค่ะ
ร้านที่มีแฟรนไชส์หรือระดับ HoReCa freshket เนี่ยเหมาะกับร้านอาหารสเกลไหนครับ
จริงๆ เบื้องต้นโมเดลของ freshket เนี่ยเราอยาก support ร้านอาหารที่เป็น stand alone หรือว่า SME นะคะ เพราะอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ก็คือเรารวบรวมตัว demand ก่อน แล้วก็ ไปซื้อเป็น bulk กับทางเกษตรกรหรือทาง suppliers นะคะ ซึ่งดังนั้นเนี่ยในพอร์ตของ freshket เองเนี่ยประมาณ 60% นะคะจะประกอบด้วยร้านที่เป็น stand alone แต่พอเรา run business ไปในระยะนึงเนี่ย service ของเราก็ได้ไปตอบโจทย์กับ chain restaurant ด้วยนะคะ เพราะว่าด้วย
อืม
market movement เองเนี่ย chain restaurant เองก็อยากจะลด activity ที่ครัวกลาง
ค่ะ
ก็เลยอยากจะหา supplier ที่สามารถไปส่งตรงที่หน้าสาขาได้
อืม
ดังนั้นเองเนี่ยปัจจุบันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า freshket เนี่ยด้วยบริการที่เป็น just in time นะคะ แล้วก็ส่งตรงได้ถึงหน้าสาขาเลยเนี่ยทุกสาขาก็เลยเหมาะทั้งกับร้านที่ stand alone ด้วย แล้วก็เหมาะกับร้านที่เป็น chain restaurant ด้วยค่ะ
ค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเชื่อว่าคงมีผู้ประกอบการหลายๆสนใจที่จะใช้บริการของ freshket แล้วค่ะอยากให้คุณเบลนะคะช่วยแชร์หน่อยค่ะว่าถ้าหากว่าผู้ประกอบการสนใจเนี่ยควรจะต้องเริ่มต้นยังไงคะแล้วก็แอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มของ freshket เองเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
ก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่ดาวน์โหลด freshket Application นะคะ ทั้งใน OS แล้วก็ Android ได้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ register นะคะ แค่ไม่กี่บรรทัดเท่านั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวจะมีทางทีมติดต่อกลับไปในการขอ information เพิ่มเติม หลังจากนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกสินค้า แล้วก็ check out ได้เลยตาม process ปกติเลย แล้วก็แค่เลือก time slot อย่างเมื่อกี้ที่เบลแจ้งให้ทราบนะคะ ตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง4โมงเย็นเลยนะคะ แล้วก็ นั่งเฉยๆเท่านั้นเองแล้วก็วันรุ่งขึ้นสามารถรอรับสินค้าที่หน้าร้านได้เลยค่ะ
นอกจากทาง freshket เองนะคะจะมีความโดดเด่นในการกระจายสินค้าไปถึงมือของผู้ประกอบการร้านอาหารแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะนั่นก็คือการดีลกับซัพพลายเออร์นะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ผลิตหรือตัวแทนจำหน่ายเองไม่ทราบว่า freshket มีวิธีการทำงานกับคนกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ด้วยโมเดลของ freshket อะนะคะเราเสิร์ฟร้านอาหารเนี่ยทั้งเล็กและใหญ่เลยเล็กของเราก็คือร้านที่เป็น stand alone เป็นหลักนะคะซึ่งปัจจุบันโมเดลของ freshket เนี่ยเราเรียกว่า demand aggregation ก็คือเรารวบรวม demand มาก่อนนะคะแล้วก็สั่งซื้อกับทาง supplier นะคะเกษตรกร distributor หรือ importer เนี่ยเป็น bulk นะคะดังนั้นวิธีการร่วมงานกับทางเกษตรกรเองหรือ supplier หรือว่า distributor เองเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเราคือจะมีการเรื่องของ share data ก่อนเพื่อให้ทางกลุ่ม supplier เนี่ยได้เตรียมสินค้าหลังจากนั้นเองเราก็จะมีการส่งข้อมูลแบบ real time ให้กับทาง supplier หรือว่าเกษตรกรนะคะทุกๆชั่วโมงเลยเพื่อเตรียมสินค้าเป็น continuous flow นะคะหลังจากนั้นเนี่ยทางเกษตรกรหรือ supplier ก็จะมาส่งสินค้าที่ distribution center ของ freshket นะคะซึ่งจริงๆแล้วเราทำงานตอนกลางคืนโดยเฉพาะของสดเนี่ยเราไม่สต็อกเลยนั่นหมายความว่า process ข้างในที่เรารับสินค้าจนถึง process ในการดำเนินการก็จะเป็น just in time เลยนะคะก็ supplier เนี่ยหรือเกษตรกรเองเนี่ยสามารถส่งสินค้าที่ distribution center เราเนี่ยตั้งแต่ตอนช่วงประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง นะคะจนถึงตีสี่นะคะแล้วเราก็จะส่งหาร้านอาหารตอนเช้าเลยเรียกได้ว่าร้านอาหารสามารถรับของสดเนี่ยได้พักจากมือเกษตรกรได้24ชั่วโมงค่ะ
แล้วก็สดใหม่อยู่ด้วยเพราะว่าเป็น just in time นะคะ
ครับผม
ค่ะ
คุณเบลครับคำถามสุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ทำไมลูกค้าต้องตัดสินใจเลือก freshket ครับ
เบลคิดว่าอย่างแรกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความใส่ใจนะคะแล้วก็เรา develop แพลตฟอร์มมาเนี่ยสำหรับร้านอาหารโดยเฉพาะเลยนะคะมันทำให้เราเนี่ยพัฒนาแพลตฟอร์มเนี่ยเป็น end to end full supply chain ได้ก็คือเราควบคุมนะคะตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยนะคะพอเราควบคุมตั้งแต่แหล่งวัตถุดิบนะคะจนถึงเรื่องของprocessing center ที่มีการ cut and trim เพื่อคัดคุณภาพให้กับร้านอาหารแล้วเนี่ยเรามี distribution center ของเราเองจนไปถึงระบบ logistics แล้วก็ hub เพื่อกระจายสินค้าของเราเองด้วยการที่เราพัฒนาแพลตฟอร์มตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะ control นะคะ user experience หรือว่า service quality ให้กับร้านอาหารได้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะทุกแพ็คที่ออกจาก freshket ไปมีการ QC แล้วก็มีการตัดแต่ง cut and trim ก่อนที่จะไปส่งถึงมือร้านอาหารอยู่แล้วซึ่งก็จะช่วยให้ร้านอาหารเนี่ยลด waste นะคะในเรื่องของการตัดแต่งไปได้เยอะเลยเรียกได้ว่าแทบจะพร้อมใช้นะคะแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยเรื่องของการส่งตรงเวลาเพราะว่าประมาณ 60% ของสินค้าใน freshket อะค่ะเป็นของสดเนาะแล้วของสดร้านหลายๆร้านก็ไม่ได้อยากสต็อกนะคะดังนั้นเองเนี่ยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการส่งตรงเวลาเพื่อให้ร้านเนี่ยสามารถเปิดร้านได้ตามกำหนดเวลาที่ร้านกำหนดเอาไว้ในการเปิดร้านนะคะอันนี้ก็จะเป็น Service Quality ที่เรามอบให้กับร้านแล้วก็ทำให้ ซึ่ง rate พวกนี้เรามีการ control หมดนะคะ เราสามารถ control rate พวกนี้เนี่ยได้มากกว่า 99% ก็เลยทำให้ร้านอาหารเนี่ยยังคงใช้แพลตฟอร์ม freshket เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคะ จนไปถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยด้วยการที่โมเดลของเราเป็นเรื่องของการรวบรวม demand แล้วก็ซื้อกับซัพพลายเออร์เป็น bulk ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมตัวราคา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องเราก็เข้าใจร้านอาหารว่าวัตถุดิบเป็นต้นทุนร้านอาหาร ดังนั้นเรื่องราคาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราสามารถขายราคาให้กับร้านอาหารเนี่ย เป็น rate ราคาของที่เรียกว่าราคาขายส่ง แล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่ม Service Quality ต่างๆ ให้ร้านอาหารเนี่ยได้อุ่นใจละกัน แล้วก็ไว้ใจในการใช้แพลตฟอร์มของ freshket ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับผมพี่เบลครับวันนี้เราได้ข้อมูลครบถ้วนเลยนะครับเกี่ยวกับธุรกิจของ freshket
ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องถือว่า freshket เป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการ SME มากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราต้องขอขอบคุณนะคะ คุณเบลนะคะ พงษ์ลดาพเนียงเวช CEO freshket เป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณเบล
ขอบคุณมากครับคุณเบล
สวัสดีค่ะ
สำหรับครั้งหน้าจะมีผู้ประกอบการท่านใดมาร่วมแชร์ประสบการณ์พร้อมแนะนำตัวช่วยดีๆเกี่ยวกับธุรกิจมาฝากโปรดติดตามได้ในรายการ SME The Master Talk
ค่ะ และหากท่านผู้ชมนะคะ อยากให้เราสองคนพูดคุยกับผู้ประกอบการในธุรกิจไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ